เรื่องนี้ผ่จะเสื้อกับเสื้อเต้สําหรับค่อยในเสือเส้อบรได้เสื้อบรไดเอเดนะเพราะว่าเบิ้งไปเบิ้งมาละแสดงบวกคือนะโปะ้สบายดีพราแม่พี่น้องที่อยู่ในเราและอยู่ต่างประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ดังฟังทายเบิร์สกูลสกูมาอีกแ้ละอมเมนโป๊ะแตกอีกละนะโป้ตลอดรอบนี้โป้ขักขักเลยนะ อ่ภาภัยจือได้แน่นะเมื่อวานที่มีข่าวออกมาว่าน่ะทางประเทศไทยหันได้อันยิงนะประชาชนทางฟั่งขมຈใน,นให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยแต่ว่านึงในผู้เสียชีวิตเมื่อวานเมื่อนี่ขึ้นเมนเผาแล้วเ <c oughs> มื่อนี่ขึ้นเมนเผาแล้วนะ <c oughs> ่นนนวนะไมายว่าน่ะเฝ้าไปใส่ พวกแก้วเสื้อบ่แต่ค่้อบเสือ้อเลยล่ะนะมันี่เฝ้าเผาไปไว้อย่างกระดักกระดอต้องให้เขาพิสูจน์หลักฐานก้อนนะยังน้อยกะเอาไว้จักสองซามเมอร์นะให้อันไอโอเทียนลงไปกวดสอบก้อนจะสูไปลาก แคนเขาไปเบิ้งเตผู้วันนอนอยู่ห้องหมอลากเขาไปเบื้องกันซบที่นอนอยู่ในโรงพ่อมืันจ้ะจะได้เป็นที่กระจ่างแจ้งทั่วกันนะว่าทั้งไทยทั้งカมนนะมาทางฟัง่งใดขคดจโปะตลกเล่นอย่างนะถ้าเป็นประชาชนได้ครับนี่นะคิดว่าทางฟั่งไทยเป็นคนเฮ็ดนะ ที่ว่าไปยิงปะชสะสนทางฝั่งกัมพูชานเอาไว้พิสูจน์หลักฐานก่อนอย่าฟึง่งไปเผาไปอย่างเลยนะถ้าเป็นทางฝั่งไทยฝั่งไทยเขาจะรับพิโอบอยู่ดอกนะเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเม่นเด็กน้อยนะเอาไว้ก่อนอย่าเฝ้าเผานี่ความพงค,ความพิษนะถ้าแท้ได้ล่ะ นั้นแต่ว่าอันตัวกันเล่นซื้อๆเนี่ยตัวพอให้ได้มันมีข้าวกุ๊บข้าวทหารทางฝั่งไทยที่เสียขาไปเล่นเนี่ยละครเนี่ยจะต,ตั้งซื้อเรื่องวัในจังไดค่ะเจ้าหลอกลวงข่อย มันมีคืออยู่บ่นะมันบลได้คือได้ห่ะนี่นะถ้าเกิดบา้ามันเป็นทางฟั่งไทยเป็นคนเฮ็ดแท้เนี่นะเอาพิสูจน์หลักฐานก้อนนะเพื่อบา่าไทยขนาะดจะเสียค่าสดเซยให้ถ้าเกิดเผาไปละล่าในี่บรได้เสียค่าสดเซยไรต้องถ้าเขาพิสูจน์หลักฐานให้แน่ชัดแน่จริงก้อนนะอย่าเฝ้าเผาปุ๊บเผาไปแล้ว กะซี่ได้แต่ซื้อได้นะจากด้อยซื้อกระหายจ้อยแต่ถ้าเอาไหวน้นกวดสอบอย่างทุกก้างก้อนนีเสื้อบอกว่าบางทีจะได้เงินค่าชดเชยจะได้เงินค่าชดเชยได้ได้เงินค่าชดเชยมาจากทางฝั่งไทยนะถ้าเกิดบัตไทยเฮ็ดด้วยละ่ะแต่ถ้าเกิดบัไทยบ่ได้เฮ็ดจะได้ค่าฟ้องมาจากประเทศไทยเด้นะไทยกับบุปปล่อยไว้ให้เสียซื้อเสียงได้นะ เอาดีๆนะเอาดีๆนะเรื่องนี้เชื่อว่ามันเป็นการลอกลวงกะมันเป็นการลอกลวงโป๊ตั้งแต่อันพวกแอคชั่นขี่มอไซค์นะพวกที่ขี่รถจกักแอคชั่นบ่ะด่ะเหลียวเบงกล้องแล้วก็เฝ้าบึ้นรถออกไปนะ,ะแผนกอันฮิ้วปิกฮิ้วแขนกะเออฟั่งที่เป็นคนเจ็บบ่ได้ฮิ้วไปฮิ้วฟั่งคนบ่เจ็บ <c oughs> <c oughs> เล่นอย่างกันเนอะวางเวียกไลยเนอะอืมเพราะว่าข้าวที่มันออกข้าวมาที่ว่าทางฝั่งไทยที่ทางฝั่งไทยไปเยียบกับระเบิดหันจนเ็นให้ทหารไทยเสียขาไปข้างเนื่องมันค่อนข้างจะดังเลยนะมันค่อนข้างจะดังเป็นพุเลยนะแล้ววันนี้หันทางฝั่งขาเมนเขาก็บพ่ได้น้อยหน้าเพื่อหาข้าวมากบเกลื่อนก็เลยสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะ ถ้าเกิดมันเป็นแทะกะไว้ก้อนนะเฝ้ายา่านเฝ้าเนียนะอันคันย่านทรงกินกะใส่ยาฟอกดองซบเข้าไปโอ้นะยากเนี่ยเอาไว้ห้องเย็นก้อนให้เขาไปสูดรหลักฐานก้อนเนี่ยเฝ้านียเฝ้าไปใส่นะนี่ถ้าเกิดว่าเอาไว้นะถ้าเกิดไทยเขาตรวจสอบได้เนี่ย หูบอกนาดประชาชนคนที่เสียชีวิตนะขนาดเป็นคนลราเขายัางให้ตั้งว่าอันหลายล้านบาทนะนะลองเอาไว,เว้เบื่อให้เขาไปสูบหลักฐานกอนแม่เพื่อจะได้เงินหลายล้านบาทได้นายาติพี่น้องเขาหันเฝ้าขึ้นนะห <c oughs> ลักฐานสําคัญนะนะหลักฐานสําคัญดีถ้าเกิดว่าคิดว่าทางฝั่งไทยเป็นคนเหตุนะหลักฐานสําคัญที่เฮี้ค่าทําควรนะ เฮียค่าจดเจยจากทางฝั่งไทยได้นะอันนี้แนะนําเลยนะแต่ถ้าบบแมนนะเตรียมเงินไว้ให้ทางฝั่งไทยในเด้อนะเพื่อเขาอันฟ้องขึ้นมาจะได้มีเงินเสียค่าปรับทษฐานที่สร้างเรื่องเท็จก็กวนนะพวกเจ้าได้เสื้อ่ะ เขาขึ้นเมนแหละฮะเสื้อเข่าอยู่บาพกแก้วนะคอยโบได้เสื้ออะไรนะเพราะเบิงงแล้วมันผสมเหตุสมผลเรื่องออกจะง่ญ่โตมโหลานะเรื่องออกจะเป็นข้าวที่ด้งดังออกแคบจะทุกซองของทางฟั่งคเมรนะเอฟออกแทบจะ แอบปออกแทบจะทุกช่องทางโลกออนไลน์ทางฟั่งคอมเมน์นักข่าวคอมเมน์เล่นข้าวคึกคมคึกคานะเอาไว้ก้นจะเฝ้าเผาเผาอย่างเลยนะะพอเบิ่งแลเอาไว้กนว้กน,กนใจเย็นๆนนะวางทุงกาวลง เบิงแลเขายัางบรหได้กวดสอบแล้วเทือนะบรหได้ผลสรุปเทือไอโอทบรหารให้เข้าไปกวดสอบเทือนะเฝ้าไปใส่เอาไว้ให้ Io t เขาเบิงแน่นะเขาจะได้ซ้อยเป็นพยานหลักฐานและก็จะได้เฮียกห้องค่าทำกวนทางประเทศไทยให้ได้นะไทยเขามีเหตุผลถ้าเหตุผลเพียงพอถ้าเหตุผลมาเพียงพอ ไทยก็กสดเอาคืนได้บาเนี้ยไทยก็สดเอาคืนได้นะ่ะถ้าตายบทแท้ตายปมนะ่ะอืมอชุกเก้าเสื้อบอ่ค่อยในโบเสื้อนะ่ะอมทั้งเมนมาเว้าค่อยกับโบเสือ้อ